แล้วความรวยคืออะไร คุณไม่ต้องทำเงินเหมือนกับโปรจีโน่ที่ได้ทีเป็นร้อยล้าน แต่คุณก็สามารถรวยได้ และต่อให้คุณจะถูกหวยวันนี้ เศรษฐีที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกก็บอกว่าคุณจะถูกหวยหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้าน คุณก็เป็นแค่คนจนที่มีตังค์ทำไมเขาถึงพูดอย่างนั้น แล้วมันจะไปเกี่ยวอะไรกับผู้จัดการคนใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้ ChampJudPai เคยมีคนไปถามบุคคลที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก ว่าคุณจะยอมให้ลูกสาวไปแต่งงานกับคนที่ไม่รวยหรือไม่ เขาตอบว่าไม่มีทาง เขาก็ถามต่อว่าก็ต้องมีเงินใช่ไหม เขาบอกคนรวยไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะเสมอไป อ้าว หลายคนสงสัยฮะ และนี่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าความรวยจริงๆเนี่ยต้องเริ่มจากที่หัว ไม่ใช่เริ่มในกระเป๋าตังค์ฮะ ความรวยจริงๆไม่ได้หมายความว่ามีเงินเป๋าตุงในบัญชี แต่ความรวยเริ่มจากวิธีคิดและการคุมอารมณ์ ตัวอย่างง่ายๆก็คือคนเล่นหวยต่อให้จะชนะสิบร้อยพันล้าน ยังไงก็ไม่ใช่คนรวย ในมุมของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จคนเหล่านี้ คือคนจนที่มีเงินเยอะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนถูกหวยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จะหมดตัวภายในเวลาไม่ถึงสี่ปี ในทางกลับกันมีคนรวยจำนวนมากที่เริ่มแรกไม่มีเงินนั่นก็คือ พวกนักธุรกิจที่มีความคิด คนเหล่านี้อยู่บนทางด่วนสู่อิสระทางการเงิน เพราะเขารู้และเขาเข้าใจว่าความรวยจริงๆเนี่ยคือความสามารถในการสร้างรายได้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์อะไร ฉะนั้นคนรวยคือคนที่จะพูดว่าเป็นไปได้มองหาโอกาส คนที่ไม่มีวันรวยจะมีเงินแค่ไหนก็จะบอกโอ้ยลำบากไม่มีทางทำไม่ได้ และที่สำคัญที่สุดครับ วิธีคิดฮะความแตกต่างของคนรวยกับยังไงก็ไม่รวยคือเหตุผลเหนืออารมณ์ คนรวยจริงจะบอกว่าเขาจะสู้เพื่อรวย แต่คนรวยเก๊จะยอมแม้กระทั่งฆ่าเพื่อรวย